จริงจริง
ไม่เชื่อ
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 จริงจริง
หยุด เถียงกับมัชชาคอแห้งเลย
เฮ้ยครับจะทำอะไรครับเฮ้ย
อ่า ชุ่มคอ
นายทำแบบนี้เดี๋ยวก็เจอดีหรอก
แค่ตุ๊กตาจะทำอะไรฉันได้ โอ้ย หิวจังเลย พิมพ์นะก็ไม่รู้ไปไหน เฮ้ย พิมพ์ครับมาแล้ว เอาพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
โอ้ยครับฉันอยู่นี่เรียกอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
พิมพ์เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอ้าก็นอนเล่นไงทำไมนี่ครับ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 วันนี้เราเล่นอะไรกันดีนายจะเล่นน้ำไหม
อืม
โอเคได้เลยเฮ้ยเล่นการ์ดเกมกันด้วยดีไหม
เออ
เออเล่นอูโน่ใต้น้ำไหมเอาสิเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงได้ยินเสียงอะไรปะ
อืม
เฮ้ยว่าแต่พี่หิวน้ำเหรอจ๊ะ เอาน้ำมาให้นะจ๊ะ
เอ๊ะ นั่นคือเหมือนกับนัชชาเลยอ่ะ
อืมนั่นดิแต่ว่าเตชาคุยกับใครอะวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนี่ตรงเนี้ย
นั้นเราไปดูกันไหม
อืม
พี่จ๋าหนูเอาน้ำมาให้แล้วค่ะ ทานน้ำให้อร่อยนะคะ
นัชชาก็บอกนัชชาอยู่คนเดียวนี่แล้วเขาพูดกับใคร
อืม
นัชชาคุยกับใคร
คุยกับพี่จุ๋มไง
พี่จุก จุกคือใคร นัชชาพี่จุกคือใครเหรอ
นี่ไงพี่จุก
อืม ฮะ
เฮ้ยนัชชาคุยกับตุ๊กตาเนี่ยนะ
นี่ไม่ใช่ตุ๊กตานะ
นี่คือตุ๊กตาชัดๆ
เขาพูดได้จริงๆเขาบอกว่าเขาอยากกินน้ำแดงหนูก็เอาน้ำแดงมาให้เขาแล้ว
ฮะตุ๊กตาเนี่ยพูดได้
ใช่แล้ว
โอ้ยอย่าไร้สาระตุ๊กตาไหนจะกินน้ำแดงได้
พี่เขาอยากกินน้ำจริงๆพี่เขาบอกหนูเมื่อกี้
ไม่เชื่อตุ๊กตาไหนจะพูดได้
จริงจริง
ไม่เชื่อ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 
จริงจริง
หยุด เถียงกับมัชชาคอแห้งเลย
เฮ้ยครับจะทำอะไรครับเฮ้ย
อ่า ชุ่มคอ
เฮ้ยครับนี่นายทำอะไรเนี่ย
ก็ดื่มน้ำไง
โอ้ยนายทำแบบนี้เราต้องเจอดีนะ
เอาเธอเชื่อด้วยเหรอ
ก็ก็ไม่ได้เชื่อหรอกแต่ก็ไม่ควรเป็นลบหลู่เป้า
เฮ้ยพิมพ์อย่าเพ้อเจ้อหน่า
พี่เขาทำอย่างนี้ได้ไงพี่จุกเขาโกรธมากเลยนะ
กดเหรอ ได้ แบบนี้ต้องเจอน้ำดับไฟ
เฮ้ยครับ นายจะทำอะไรอะคะ
ให้พี่คะไปทำอะไรพี่จุกนะ
อืม ดับไฟ อืมน้ำดับไฟน้ำดับไฟ
ครับ
ฮะ
นี่นายทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็ดับไฟไง
นายทำแบบนี้เดี๋ยวก็เจอดีหรอก
แค่ตุ๊กตาจะทำอะไรฉันได้
เฮ้ย อืมครับแต่นายได้เจอดีแน่
A few moments later.
พิมพ์อ่ะ หายไปไหนอ่ะ ข้างล่างก็ไม่มีข้างบนก็ไม่มี เอสงสัยขึ้นไปบนบ้านแน่นอนเออไม่เป็นไร ฮึบโอ้ย อยู่คนเดียวเล่นเกมดีกว่า เออไปดิเออ เอ๊ะทำไมถึงรู้สึกเย็นเย็นวอบวอบ อืมสงสัยน่าจะเปิดแอร์เย็นแน่นอน เสียงอะไรอ่ะ แต่แต่เราอยู่คนเดียว อืม สงสัยเราคิดเอง เออโอ้จะสับจอแตกปะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อพิมพ์ได้เลย เอ้ย โอ้ยพิมพ์ประตูก็ไม่ได้ล็อก เฮ้ย ตุ๊กตา นัชชา ไปคิดมากเลย โอ้ยตายเลย โอ้ย หิวจังเลย พิมพ์นะก็ไม่รู้ไปไหน เฮ้ย เฮ้ยตุ๊กตาพี่จุก มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ เมื่อกี้เราวางไว้ข้างบนนู้น เอ๊ะโอ้ยคิดมากกว่าสติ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  เฮ้ย ทำไมเวลาไปไหนก็เจอแต่พี่จุก เราจะหลอนกันไปแล้วเนี่ยโอ้ยสติสติ โอ้ยพุชชีอ่ะ อ๋อสงสัยพิมพ์น่าจะลงมาแล้วแน่เลย โอ้ยเสร็จพอดี พิมพ์มาแล้วเหรอ พิมพ์หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย ตุ๊กตาพี่จู ตามมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วครับครับครับกลัวครับกลัวแล้วครับขอโทษครับขอโทษครับกลัว ครับครับจะไม่ลบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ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 ขอโทษครับครับกลัวแล้วครับกลัวแล้ว ครับกลัวแล้ว ครับครับครับกลัวแล้วครับครับขอโทษครับขอโทษครับกลัวแล้ว
เฮ้ย ครับนี่นายทำอะไรของนายเนี่ยฮะ
พิมพ์ฉันเชื่อแล้วฉันเชื่อแล้ว
เชื่ออะไรนายเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ฉันจะไม่ลบหลู่แล้ว
ลบหลู่อะไร
พิมพ์พิมพ์มันกลัวแล้ว
ฮะ
ฉันฉันกลัว
อะไรของเฮ้ยครับครับ
แล้วกลัวแล้วครับกลัวแล้วขอร้องขอร้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยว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 ครับ
ป้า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 เป็นผีอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวครับพูดให้รู้เรื่องผีอะไรผีมันมีที่ไหนเล่า
ผีจริงๆครับเจอมาแล้วปังกวางนั่นไง
ไหน เนี่ยเหรอนี่มันตุ๊กตาไทยตุ๊กตาหัวจุกของนัชชานี่นา
ป้ากวางเอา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 ไปเลยเอาเอาไปเลยครับกลัว
นี่ไง อุ้ยทำไมกลัวลนลานขนาดนี้ก็แค่ตุ๊กตาเนี่ยนะเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ
เออคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะแม่ เออเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะหนูก็เลยต้องสั่งสอนครับหน่อยว่าอย่าไปลบหลู่ความเชื่อคนอื่นถ้าเกิดว่าไม่ชอบหรือไม่พอใจหรือว่าไม่เชื่อเนี่ยก็แค่เก็บไว้ในใจไม่ต้องไปพูด
อืม อืม
พิมพ์ เธอเป็นคนทำเหรอ
ฮึใช่ฉันทำเองแล้วเป็นไงล่ะสำนึกหรือยังเข็ดหรือยังไปลบหลู่ความเชื่อคนอื่นเขาอะฮะ
ครับก็สามนึกแล้วดิโอ้ครับจะฉี่อีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออเออเออเดี๋ยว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 หยุดนี่ค่ะป้าจะบอกให้นะเราอะอย่าไปเล่นกับความเชื่อของคนอื่นรู้ไหมถ้าเราไม่เชื่อไม่อยากฟังไม่อยากรู้เราก็เดินหนีหรือว่าเก็บไว้ในใจพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปคุยเรื่องความเชื่อที่เราไม่เชื่อตรงกับคนอื่นรู้ไหมเนี่ยอย่างนัชชาเขาเชื่อแล้วหนูไปทำแบบเนี้ยน้องเขาก็รู้สึกไม่ดีเข้าใจไหมอ่าจำไว้เลยนะความเชื่อเรื่องของศาสนาเรื่องของการเมืองห้ามเอามาคุยเอามาเถียงกับเพื่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยหนูเนี่ยแหละจะลำบากเข้าใจ
จะฉี่แล้ว
นั่นสิ
ไหม
ป้ากวางครับครับเข้าใจแล้วครับต่อไปเนี่ยจะไม่ทำแล้วครับ
ดีมากอ่ะงั้นป้าให้ตัวนี้
ไม่ยังเกลือเยอะไม่เยอะ
ยังกลัวอยู่เหรออะไร
เอ้า
เอาไป
ตุ๊กตาธรรมดาเลยอะไร
มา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 ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ